สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้าวันเสาร์เราคิดถึงพระวาจานะคะ
รายการของเราก็เป็นรายการที่จะเชิญชวนคริสตชนทุกท่านนะคะ ให้คิดถึงพระวาจาของพระเจ้าเป็นประจำทุกวันในชีวิตค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดแม่พระสายประคำหลักห้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยไปดูว่าวัดของเราสวยงามอย่างไรนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
นะ
ก็อยากจะเล่าถึงประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้สักเล็กน้อยนะคะ
อืม
ก็เริ่มจากชุมชนแรกเริ่มที่มาอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ก็อพยพมาจากสามเสนนะคะ เป็นคริสตชนที่อพยพมา
อ๋อ
แล้วก็เมื่อมีจำนวนคริสตชนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็คุณพ่อที่ทำงานที่บางนกแขวกเนี่ยก็เริ่มมาดูแลกลุ่มคริสตชนที่นี่นะคะ
อืม อืม
พอเริ่มมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นนะคะ คุณพ่อวิตาโนนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเจ้าอาวาสที่บางนกแขวกเนี่ยก็ได้สร้างวัดหลังแรกขึ้น
ค่ะ
ก็คืออยู่ทางริมคลอง
อืมคุณ คุณพ่อเป็นคณะอะไรคะ
คุณพ่อเป็นมิชชันนารีชาเลเซียนค่ะ
อ๋อ เป็นคณะซาเลเซียนนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ก็เป็นพระสงฆ์ชาวอิตาลีนะคะก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็เดินทางจากบางนกแขวกมาอภิบาลสัตบุรุษที่นี่
อืม
เพราะว่าในช่วงเวลานั้นน่ะนอกเหนือจากสัตบุรุษที่ย้ายมาจากสามเสนนะคะ ก็มีสัตบุรุษจากท่าจีน แล้วก็
อืม
บางนกแขวกด้วยก็ย้ายมา
มันเป็นเขตเชื่อมต่อกันด้วยนะคะทางนี้นะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พอมีชุมชนใหญ่ขึ้นก็เริ่มสร้างวัด
อา
ที่สุดในปี หนึ่งเก้าสี่สาม
ค่ะ
ก็เริ่มสร้างวัดหลังปัจจุบันค่ะ
อืมอันนี้คือความเป็นมาเนาะ
อืม ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แบบว่าสร้างอย่างสะดวกสบายเนาะ มีความยากลำบากก็ได้พี่น้องชาวหลักห้านี่แหละ
อืม
เป็นทุ่มแทง เอ้ย ทุ่มเท
ค่ะ
ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ แล้วก็ได้เงินทุนสนับสนุนมาจากต่างประเทศนะคะ
อื
ใช่แล้ว
มถึงเป็นวัดหลังนี้ ซึ่งรู้สึกเป็นวัดที่สวยงามมากนะ
ใช่
เพราะหันหน้าเข้าหาแม่น้ำด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นวัดหลังที่สอง
อาหลังที่สองค่ะ
ค่ะ วัดหลังแรกก็เป็นวัดที่ทำด้วยไม้นะคะ ก็จะอยู่บริเวณฝั่งนู้นนะคะ
ค่ะ ตรงข้ามกัน
ใช่แล้วตรงข้ามกับวัดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ปัจจุบันก็เป็นวัดหลังที่เราเห็นในปัจจุบันนะคะ
อ
แล้วก็วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่มีความสวยงามมากนะคะภาพข้างในโบสถ์เนี้ยก็มีประวัติความเป็นมาด้วย
ื ม ค่ะ อืม อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวไปดูในวัดกันแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะคะ
ชม ในวัดกันค่ะ ค่ะ และในที่สุดนะคะ ในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นะคะ
ค่ะ
โบสถ์หลังนี้ก็ได้สร้างสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วคุณพ่อวิตาโนเนี่ยก็ได้จัดพิธีนะคะ
อืม
พิธีเสกวัดอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปีคริสตศักราช ห หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โดยพระสังฆราชเปโตรคาเลตโตนั่นเองนะคะ
อืมนะคะนี่คือความเป็นมาของวัดนะคะนอกจากนั้นนะคะคุณพ่ออันเดรียวิตราโนเนี่ยนะคะไม่ได้แค่สร้างวัดอย่างเดียวเนาะเนื่องจากคุณพ่อเนี่ยมีความสามารถทางด้านศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อก็เลยมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์นะคะในการวาดภาพนะคะฝาผนังนะเหมือนที่ทางวัดในอิตาลีเลยครูจอยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
คุณพ่อเริ่มวาดนะคะภาพประกอบการสวดสายประคำนะคะทั้งหมดสามภาคนะในสมัยนั้นนะที่มียังยังมีสามภาคอยู่เนี่ยนะคะเริ่มวาดในปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้านะคะโดยฝีมือคุณพ่อล้วนๆเลยนะคะแล้วก็ไปเสร็จสิ้นในปี
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะรวมทั้งหมด สิบแปด ภาพนะคะใช้เวลาในการวาดภาพครูจอยทราบไหมคะกี่ปี
อืม สิบสี่
สิบ
ปี
อ่าใช่ใช้เวลาในการวาดภาพ
สิบสี่ปีค่ะ
สิบสี่ ปีนะคะจนเป็นภาพที่สวยงามของเราในทุกวันนี้นั่นเองนะคะหากใครมาแถวนี้นะคะก็อย่าลืมแวะเวียนมาเยี่ยมชมโบสถ์แห่งนี้ได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มาสวด สวดขอพรนะคะ ดังนามชื่อของวัดแห่งนี้คือวัดแม่พระสายพระคำนะคะ ขอแม่พระจะได้อวยพรครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะและก็เป็นที่มาของการที่เรามาเยือนวัดนี้นะคะ
ใช่แล้ว
เราก็คือนัดแขกรับเชิญคนพิเศษของเราไว้ที่วัดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่านะคะ
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ
ให้เรานำพระวาจาสู่ชีวิต นำพระคริสต์ออกไปสู่มวลชน ด้วยการกระทำเต็มด้วยความรักมากล้น เพื่อให้ทุกคนได้เชื่อในพระองค์ ให้เรานำพระวาจาสู่ชีวิต เราจะใกล้ชิดพระคริสต์องค์เหมือนดังกิ่งก้านใบยึดติดกับลำต้นจะเกิดดอกออกผลจะเกิดดอกออกผลมากมายในชีวิต
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะคุณสุขสุมาตระกูลดิษฐ์นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียกป้าต้อยนะ
สวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะ
คะนะคะรบกวนให้ป้าต้อยได้แนะนำตัวเองสักเล็กน้อยกับท่านผู้ชมผู้ฟังของเราค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุขสุมานตระกูลดิษฐ์อายุ หกสิบสาม ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่กับมารดา เคยทำงานที่โรงพยาบาลดำเนินสะดวก ฝ่ายบริหารทั่วไปค่ะ
อื
โอ
ม้ทำแต่ฝ่ายบริหารทั่วไปเป็นพยาบาลหรือเปล่าคะหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่พยาบาลใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ผมไม่ได้ไม่ได้เป็นค่ะ
ค่ะ แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นคริสตชนเนาะ อยากให้ป้าต้อยช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่า เอ่อ มารู้จักกับคริสตศาสนาได้ยังไงอะคะ หรือว่าเข้ามาร่วมงานหรือเข้ามาร่วมกับกิจกรรมกับที่วัดของเราได้ยังไงอะคะ
อืม
เมื่อเมื่อหลายปีมาก่อนก็มีซิสเตอร์วชิรานะคะ เคยเรียนที่โรงเรียนนารีเด็กประจำนะคะ แล้วก็ซิสเตอร์ ก็ คอยดูแลเด็กประจำ แล้วพี่ก็ มีความคุ้นเคยกับท่านนะเพราะว่าได้
อืม
ค่ะ
อยู่ใกล้ชิดกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วมาตอนหลังท่านก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนวันทานะคะ
อืม
แล้ว ท่านเคยไปที่บ้านพาเด็กนักเรียนไปรักษา นะคะ แล้วท่านก็ชวนมาเข้าวัด
อืมก็เป็นเลย
อืม ก็จุดเริ่มต้นก็คือซิสเตอร์ชวนมาเข้าวัดนั่นเองนะคะ
ซิสเตอร์
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมาเข้าวัดใน
อืม
ค่ะ
ขณะที่ยังไม่ได้เป็นคริสตชน
ศาสนา
ใช่ค่ะ
เลยเนาะ
กี่ปีแล้วคะกี่ปีแล้วอะที่มามาเข้าวัดตั้งแต่ที่ซิสเตอร์จนถึงตอนนี้กี่ปีแล้วคะ
มา
ก็ประมาณยี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีมาแล้วนะคะ
อ๋อก็ยาวนานแล้วเนาะ
ใช
ค่ะ
อื่ม ค่ะจากที่ได้ทราบว่าป้าต้อยก็มาร่วมมิสซาเนาะเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะเวลาที่มามาร่วมมิสซาเนี่ยก็ต้องได้เคยได้ยินผู้อ่านที่เขาอ่านพระคัมภีร์อ่านบทอ่านหรือว่าคุณพ่อที่อ่านพระวรสารนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้ป้าต้อยรู้สึกอยากอยากฟังมากขึ้นไหมอยากรู้จักพระคัมภีร์ของเรามากขึ้นไหมคะหรือว่ามีวิธีการอย่างไรที่ทำให้รู้สึกว่าป้าต้อยอยากไปเปิดพระคัมภีร์หรืออยากศึกษาพระคัมภีร์เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อยากอ่านนะคะพระคัมภีร์อยากทราบว่าในพระคัมภีร์เนี่ยสอนอะไรกับเราบ้างนะคะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็สามารถนำไปแก้ปัญหา ชีวิตของเราได้ยังไงอะไรนะคะ
อืมเริ่มต้นยังไงอะคะเริ่มต้นจากการอ่านพระคัมภีร์เนี่ยหมายถึงว่าป้าต้อยเริ่มต้นอย่างไรอะ
เริ่มเริ่มต้นด้วยกัน ก็ดูว่าเออก็มีคำสอนสอนอะไรบ้างอย่าง อย่างแรกๆก็จะเป็นปฐมกาลนะคะการสร้างโลกซึ่งเราไม่เคย
อืม ค่ะ
ได้ทราบมาก่อน
อ่า
ว่าใครเป็นคนสร้างอะไรนะนะคะสร้างมนุษย์สร้าง
ค่ะค่ะ อืม อืม
สร้างสัตว์สร้างสรรพสิ่งต่างๆบนท้องฟ้า
อืม
ในน้ำอะไรเนี่ยนะคะเราไม่เคยทราบ
อืมแล้วก็เริ่มอ่านจริงจังเมื่อไหร่คะหมายถึงว่าที่เริ่มอ่านทุกวันไหมป้าต้อยอ่านพระคัมภีร์ทุกวันไหมคะ
อ่านพระคัมภีร์ทุกวันค่ะทุกวันตอนเช้าแล้วก็เมื่อมีเวลาว่างค่ะ
อ่านทุกวันเลย อ่า อ
ค่ะ
อืมืน่าจะเป็นจาก
ม
Bible Diary หรือเปล่าคะน่าจะเป็นจาก Bible Diary เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่ที่แบบว่าแต่ละปีก็จะมีประจำปีออกมาก็เริ่ม
อ่า
ค่ะใช่
อ่านแล้วอย่างนี้นี่มีพระวาจาของพระเจ้าตอนไหนที่ป้าต้อยรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษมีบ้างไหมคะ
มีค่ะ
อืม
อืม
มีพระวาจาที่ประทับใจก็ตอนที่พระเยซูเจ้าทรงถูกมารผจญค่ะ
อืม
อืม
ก็พระเยซูเจ้าก็ตรัสว่ามนุษย์ไม่ได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเท่านั้นแต่ดำรงชีวิตด้วยพระวาจาทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
อืม
พระวาจานี้เป็นความจริง
อ่า
นะคะเพราะว่าอาหารก็มีไว้สำหรับหล่อเลี้ยง ชีวิตนะคะ เพื่อให้ร่างกายดำรงชีวิต ให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ค่ะ ส่วนพระวาจานี่ก็ มีไว้เพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจ
อืม
เพื่อให้เราทำความดี แล้วก็มีความรักความเมตตาต่อผู้อื่นค่ะ
อ
อืม นี้เหมือนกับถอดพระคัมภีร์มาเป็นข้อความตรงเป๊ะเหมือนในของมัทธิวบทที่สี่ข้อสี่เลยนะ
ื ม เออ ก็คือแบบว่า
นะชัดเจนมากนะคะ
ชอบพระวาจาตอนนี้แล้วก็ตรงกับชีวิตจริงๆเนอะเพราะว่าพระวาจามีผลในการบำรุงเลี้ยงจิตใจของเราด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ
ก็ทำให้เห็นว่าได้อ่านพระวาจาของพระเจ้าจริงๆนะคะแล้วก็ทำให้รู้ว่าโอ้นำมาใช้ได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ด้วยนะคะ
พอจะแบ่งปันได้ไหมคะว่าตอนนี้เริ่มอ่านถึงเล่มที่เล่มของอ่าเรื่องอะไร หรือว่าอ่านก็คืออยากอ่านบทไหนก็อ่าน หรือว่ามีลำดับในการอ่านอย่างไรไหมคะ
ก็จะอ่านมาเรื่อยๆอะค่ะ
อื
แล้วบางทีก็
ม
เอ่อ คือเราต้องการที่จะคือ เหมือนว่า เราประสบกับเหตุการณ์ตรงไหน อย่างบางทีอาจจะ เพื่อนบ้านอาจจะไม่ถูกกับเรา เราก็อาจจะ
อืม
เลือกพระวาจา พึงรักศัตรู
อ
อะไรเนี่ยค่ะ
ืม
หรือว่าจงรักเพื่อนบ้านอะไรเนี่ยนะคะ
อืม ก็คืออ่านบางทีสถานการณ์ตอนนั้นเราเจออะไร เราก็รู้สึกว่าให้พระวาจามามาช่วยเราประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะหรืออาจจะเป็นตอนการให้อภัยอะไรเนี่ยนะคะ
อืม อื ม
โอ้นี่ฟังดูก็รู้เลยนะว่าดูพระวาจาหลายตอนเลย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่นะคะดังนั้นเดี๋ยวเรามาพักนิดนึง
นะคะเออ
เดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกันดีกว่านะคะป้าต้อยไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
<laughs> แล้วเตรียมกล่องไว้นะคะสองกล่องนะคะ
ค่ะค่ะ
มีกล่องของขวัญสองกล่องปกติเห็นกล่องของขวัญเราก็อยากจะเปิดนะคะ
ค่ะ
อันนี้เลยค่ะเดี๋ยวจะให้เปิดกล่องของขวัญนะคะ กติกาง่ายๆเลยนะคะป้าต้อย เมื่อเดี๋ยวให้ป้าต้อยเลือกนะคะ กล่องใดกล่องหนึ่งนะคะ แล้วก็เมื่อเปิดกล่องของขวัญที่ป้าต้อยเลือกแล้วเนี่ยคิดถึงพระวาจาตอนไหน หรือคิดถึงเหตุการณ์ตอนใดในพระคัมภีร์นั่นเองนะคะ มีซ้ายแล้วก็มีขวา
ค่ะ
นะคะเอาเลือกอันไหนดีคะ
เอาขวาก็แล้วกัน
อ่าเชิญเลยค่ะ
อ่าขวานะคะอาจจะหนักหน่อยนะคะ
อ่
ค่ะ
ก้อนหินเอาไม่ใช่
า
ค่ะ เลือก เลือกใกล้ตัวนะคะ
เลือกใกล้ตัว
ได้เดี๋ยวป้าต้อยเปิด
ค่ะ
อ่า
เลยค่ะ
ค่ะ
เปิดได้เลยค่ะ
อ่า
มีอะไรเอ่ย
เอ
เฮ้ยเอาฝากมาให้แล้วอ่ะได้ค่ะ
๊ ได้ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรคะหยิบหยิบโชว์ให้ท่านผู้ชม
แล้วช่วยหยิบขึ้นมาโชว์ให้กับ ใช่ค่ะ
โชว์นี้นะคะ
ฟังดูนิดนึง
อันนี้เป็นเหล้าองุ่นค่ะ
อ่
อ่าเป็นเหล้าอ
ค่ะ
า
งุ่นนะคะ
ค่ะ เหล้าองุ่นก็
ค่ะ เห็นเหล้าองุ่นแล้วเราคิดถึงคิดถึงพระวาจาตอนไหนเอ่ยหรือว่าเหตุการณ์ตอนใดในพระคัมภีร์
คิดถึง ถุงหนังค่ะ
ถุงหนังอ่า
อืม
พอจะเล่าเพิ่มนิดนึงเกี่ยวกับถุงหนังได้ไหมคะ
เหล้าองุ่นนี่เราจะใส่ในถุงหนังใหม่
อืม
เพื่อไม่ให้เหล้าองุ่นนี่
รั่วหรือทะลุอย่าง
รั่วค่ะค่ะ
อืม
นี้ใช่ไหมคะอืมใช่
ใช่รั่วค่ะ
นี่ก็ทำให้
นะคะ
คิดถึง ได้อีกหลายๆตอนคุณรักคิดถึงตอนไหนอะคะ
คิดถึงอันนี้เลยเรื่องยอดฮิตอีกเรื่องหนึ่งพระเยซูเจ้าทรงทำอัศจรรย์นะคะ ที่งานสมรสหมู่บ้านคานานะคะที่ว่าในงานเลี้ยงนะธรรมเนียมชาวยิวเนาะโดยเรารู้อยู่แล้วนะเลี้ยงนานมากหลายวันนะก็ต้องกินเหล้าองุ่นเนี่ยเหล้าองุ่นนี่คือต้องเป็นเครื่องดื่มรสเลิศแล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่ต้องอยู่ในงาน
อืม อื
แต่เผอิญว่าในงานนั้นหมดเนาะพระเยซูเจ้าก็ทรง
ม
บันดาลให้มี เหล้าองุ่นเพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นเหล้าองุ่นชั้นดีด้วยนะคะชั้นดีกว่าที่บรรดาแขกเรือทั้งหลายได้ชิมด้วยนะคะ
อืม
ก็อันนี้ก็จะคิดถึงเหตุการณ์ตอนนี้นะคะ อัศจรรย์ครั้งแรกที่หมู่บ้านคานานะคะ
อืม
ในงานสมรสแล้วครูจอยล่ะ
ดีจังเลยค่ะ จริงๆแล้วมันก็มีหลายตอนเนาะ
ครูจอยเห็นแล้วองุ่นแล้วคิดถึงอ่า
แต่ว่าเอาถ้าเกิดคิดถึงแบบตอนที่เด็ดๆเลยนะคะ ก็คือตอนอาหารค่ำมื้อสุดท้ายเนาะ ก็จะมีการพระเยซูเจ้าก็ทรงบีบปังแล้วก็แจกจ่ายให้บรรดาสานุศิษย์นะคะ
อืม
แล้วก็มีการบอกว่าเราจะดื่มจากถ้วยนี้เนาะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นถ้วยแห่งพันธสัญญานะคะก็ทำให้คิดถึงความรักของพระเจ้าเนาะ
อืม ใช่
ที่มีต่อเรามนุษยชาติเนาะจริงๆก็
อืมใช่
มีหลายตอนมากนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ในกิจกรรมวันนี้นะคะ
ค่ะ
ที่เราได้นำสิ่งของมาให้ได้เปิดกล่องของขวัญกันเนี่ย
ค่ะ
ก็อยากจะให้พวกเราทุกคนที่เห็นสิ่งของหรือได้ยินถ้อยคำหรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราเนี่ย เราก็จะได้คิดถึงพระวาจาของพระเจ้าเป็นประจำอยู่เสมอ
อืม
แล้วก็ลองดูว่าเราเราได้รับบทสอนอะไรจากสิ่งที่เราเห็นได้ได้รับ
ใช่
เราคิดถึงพระวาจาของพระตอนไหน พระเจ้าบอกอะไรกับเรา
ใช่
ผ่านทางเหตุการณ์หรือสิ่งของนั้นๆนะคะ
ใช่ก็เชิญชวนท่านผู้ชมผู้ฟังที่ฟังหรือดูรายการเราอยู่นะคะ เห็นแล้วหมุนแล้วนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าคิดถึงเหตุการณ์ตอนไหนนะคะ
อืม
ซึ่งมีอีกหลายตอนเลยที่นอกเหนือจากครูจอยหรือป้าต้อยหรือว่าครูรักได้แบ่งปันให้เมื่อสักครู่นี้นะคะอ่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะนะขออนุญาตกล่องคืนนะ
นะเก็บกล่องก่อนนะคะ
ค่ะ
คะ
นี่แสดงว่าป้าต้อยนี่ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่คริสตชน
ค่ะค่ะ
แต่ก็อ่านพระวาจาเป็นประจำ แล้วก็สามารถนึกถึงเนาะถุงหนังเก่าในเหล้าองุ่นใหม่เอ้ยเหล้าองุ่นใหม่ในถุงหนังเก่าได้นะคะนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในช่วงที่สองของรายการสักเล็กน้อยเนาะ
เออ <laughs> ใช่แล้วนะคะนะ
เราจะนำพระวาจาของพระเจ้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะ อยากจะถามป้าต้อยว่ามีพระวาจาของพระเจ้าตอนไหนที่รู้สึกว่าตรงกับชีวิตของป้าต้อยหรือว่าอ๋อได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็คิดถึงชีวิตของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ พอจะมีไหมคะ
มีค่ะ ตอนชาวซามาเรียผู้ใจดี ตรงกับชีวิตของเรา คือเราได้ออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องต่างศาสนาค่ะแล้วก็ไปทำงานศาสนสัมพันธ์
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วมันก็ตรงเนาะเพราะว่าคุณต้อยเองก็ยังไม่ใช่คริสตชนเนาะก็ยังเป็นคนต่างศาสนาด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสไปทำงานกับเพื่อนพี่น้องต่างศาสนาก็เหมือนคล้ายๆกับชาวซามาเรียคนนั้นเนาะที่มีส่วนร่วมในชีวิตของคริสตชนด้วยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะใช่ อ่า แล้วก็ตอนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าคริสตชนก็ไม่ได้รังเกียจเราแต่ให้การต้อนรับอย่างดีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ให้การต้อนรับ
เมื่อกี้เห็นว่าได้
อืม
อย่างดี
ออกไปเยี่ยมเยียนนี่ไปร่วมงานกับหน่วยงานไหนของสังฆมณฑลหรือเปล่าคะ
ได้ออกไปร่วมงานกับหน่วยงานศาสนสัมพันธ์ แล้วก็แพทย์
อืม
อืม
ธรรมค่ะ
อืมเยี่ยมเยียนเนี่ยอาจจะไปกับแพทย์ธรรมนี่เองนะคะ
อ่าในงานแพทย์ทำ อ่าใช่นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จากที่ได้พูดคุยกับคุณต้อยมานะคะ เห็นว่าคุณต้อยอ่านพระคัมภีร์มาค่อนข้างเยอะมากเลยนะ
อืม
แล้วก็ทีนี้อยากวกกลับมาลึกอีกนิดนึง เราอ่านพระคัมภีร์อย่างเยอะมากเลย คุณต้อยบอกว่าอ่านทุกวันเลยนะคะ ตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ
มีเหตุการณ์ตอนไหนบ้างไหม หรือว่าพระคัมภีร์เนี่ยได้มาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างไรบ้าง หรือในมุมไหนบ้าง ทำให้เรารู้สึกเป็นคนที่ดีขึ้นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างยกตัวอย่างพระคัมภีร์
ค่ะใช่กับชีวิตเราอย่างเงี้ยค่ะเออ
อีกตอนหนึ่งก็ได้นะคะอ๋อ อย่างพึงรักศัตรูนะคะ
ค่ะ
ก็มีคนมาสาปแช่งด่าว่าเรานินทาเรา
อืม
เราก็ทำดีกับเขา
อืม
แล้วก็อวยพรเขาค่ะ
อืม แล้วถ้าถ้าก่อนก่อนมาอ่านพระคัมภีร์ล่ะ เมื่อก่อนคุณต้อยรู้สึกเป็นยังไงอะคะ
รู้สึกว่าเวลามีใครมาด่าว่าสาปแช่งเราก็รู้สึกโกรธ
อืม อืมอืม
โมโห ค่ะ
ค่ะอ๋อพระคัมภีร์ก็ได้ช่วยช่วยขัดเกลาช่วยเปลี่ยนแปลงเรานะคะ จาก
ค่ะ
อืม
ที่เราจะเป็นคนโมโหร้าย อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยให้อภัยคนเนาะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าการให้อภัยมันสิ่งที่ง่ายขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณรักเข้าใจถูกเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อื
อ่าโอเคนะ
มนะก็ดีเนาะในได้ในในส่วนของรักศัตรูแสดงว่าแบบว่าเป็นคนที่เอ่อนำพระวาจามาใช้ในชีวิตจริงๆเนาะ
ใช
อื่มแล้วเวลาออกไปเยี่ยมเยียนนี่รู้สึกว่าเอ่อพระวาจายังมีส่วนช่วยในการออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าออกไปทำกิจเมตตาเนี่ยมีมีอีกไหมคะ
มีค่ะ ก็ก่อนที่เราจะออกไปทำงานเราก็จะอธิษฐานขอ
อืม
อืม
พรพระนะคะ
ค่ะ
ให้ภารกิจของเราสำเร็จไปด้วยดี ทำให้เราเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ
อืม
มีความรักความเมตตาต่อผู้อื่นค่ะ
อืมจากพระวาจาของพระเจ้าเนาะก็มีผลต่อการดำเนินชีวิตตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อืมทีนี้นอกเหนือจากที่มาร่วมพิธีมิสซาเนาะได้ช่วยอ่านเพื่อมวลชนแล้วเนี่ย แล้วยังเราเรายังได้ช่วยเหลือทางวัดอย่างไรอีกไหมคะ
ค่ะ ก็ช่วยปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ถอนหญ้าบริเวณข้างสนามวัด
อื
แล้วก็
ดีเนาะ
ม
แล้วก็ถอนหญ้าที่ถ้ำแม่พระ
อื
อืม
ค่ะ
ม
ก็ถือว่าแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นคริสตชนเนอะแต่ว่าก็มาใช้ชีวิตมีส่วนร่วมกับวัดเนอะช่วยดูแลรักษาวัดให้สะอาดมากยิ่งขึ้นเนอะซึ่งวันนี้
เออใช่เหมือนสตรีใจศรัทธาเลยนะ
เราก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณต้อยเนอะก็ทำให้เห็นว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่คริสตชนเนอะแต่ก็ได้อ่านพระคัมภีร์แล้วก็ได้นำชีวิตของตัวเองนะมาผูกพันกับวัดแห่งนี้แล้วนะคะ
ใช่ อืมที่สำคัญเลยอ่ะทุกวันด้วยนะ ทุกเช้าด้วยนะคะ
อืม
อันนี้ดีมากเลยนะ ชอบ
<laughs>
นะคะ นะอ่ะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวัดแม่พระแห่งสายประคำนะคะ ก็ขอมอบแม่พระแห่งสายประคำให้นะคะ เป็นของที่เล็กๆน้อยๆจากเรานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะให้เป็นที่ระลึกจากรายการเช้าวันเสาร์เราคิดถึงพระวาจานะคะ
ค่ะ คิดถึงพระว่า ค่ะ
ก็ในโอกาสนี้นะคะก็อยากจะฝากรายการของเรานะคะไว้ ในหัวใจของท่านผู้ชมด้วยนะคะ จะได้ติดตามชมรายการของเราเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
อืม
แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนให้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อว่าทุกคนจะได้รักพระวาจาของพระเจ้ามากขึ้นทุกคนทุกวันด้วยนะคะ
ใช่นะคะ ใช่ค่ะนี่ก็ก่อนจากกันนะคะอยากให้ป้าต้อยได้เชิญชวนท่านผู้ชมผู้ฟังได้อ่านพระวาจาหรือว่ารู้สึกว่าพระวาจาพระเจ้าเนี่ยสำคัญอย่างไรเราจึงต้องอ่านพระวาจาทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอยากฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พระวาจาของพระเจ้า เป็นคำตอบและแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความรักซึ่งกันและกันอย่างจริงใจ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านอ่านพระวาจาทุกวันไต่ตองพระวาจาและนำพระวาจานั้นไปปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันและแบ่งปันให้กับผู้อื่นค่ะ
ทางรายการก็ขอขอบคุณป้าต้อยเป็นอย่างมากนะคะที่ได้สละเวลามาพูดคุยนะคะเรื่องของพระวาจามีผลอย่างไรกับการดำเนินชีวิตของเรานะคะสำหรับแขกรับเชิญในสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนะคะอย่าพลาดการติดตามรายการเช้าวันเสาร์เราคิดถึงพระวาจานะคะสำหรับวันนี้เราสามคนนะคะคุณรักคุณจอยและแขกรับเชิญของเราป้าต้อยนะคะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะเสาร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกไปสู่มวลชน ด้วยการกระ
ชอบพระวาจาตรงที่เรามอบหมายงานให้ท่านไปทำแล้วผลของท่านจะดำรงอยู่ ก็หมายความว่า งานที่พระองค์ทรงมอบหมายให้เราทำ พระองค์จะช่วยเหลือเราให้งานของเราสำเร็จค่ะ
จะเกิดดอกออกผลมากมายในชีวิต